ฮัลโหล ฮัลโหล โอเคครับ ก็ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันใน Left 4 Dead 2 นะครับ วันนี้เราจะมา stream เกม Left 4 Dead 2 นะครับผมเดี๋ยววันนี้เอากรุบๆแล้วกันเนาะ ก็เดี๋ยวจะขออนุญาตเข้าไปสู่โหมดเขาเรียกว่ายอดฮิตละกัน นะครับก็คือ เดี๋ยวขออนุญาตเลือกก่อนนะแป๊บหนึ่ง บอกเลยว่าโหมดนี้เราจะใช้แต่อาวุธที่แบบค่อนข้าง hardcore สักนิดหนึ่งนะครับโอเค เราจะไปที่ด่าน3ก่อนเลยนะครับความปกติเนาะตัวละครเราจะใช้เป็นโค้ดละกันอ่ะ จากนั้นก็พร้อมแล้วก็ เริ่มกันเลยดีกว่านะครับผม วันนี้เราจะมา Last Man Standing กันครับผม บอกเลยว่าโหดครับงานนี้โหดครับ บอกเลยว่างานนี้เราโหดครับเราไม่มีคำว่ายอม โอเค เพื่อนเราเลือกอาวุธแล้วต่อไปเราจะใช้ปืนเดี๋ยวนะช่วงแรกเราจะใช้เป็น โอเค อันนี้ดีกว่า ลูกซองปั๊มแบบคอมมานโดลูกซองคอมมานโด เฮ้ยยิงเลยเหรอใจเย็นดิ เอาได้ลูกซองก่อนลูกซองก่อนเลยนี่ ระวังตัว ระวังตัว เข้ามาเข้ามาฝ่าวงล้อมมาเลย ลูกซองนี่มหาโหดเกมนี้อาจจะดูแบบติดเรทนิดนึงนะก็เด็กๆถ้ามาดูก็ต้องใช้วิจารณญาณนิดนึงนะครับผมเพราะว่า อันตรายมากมันเป็นเกมที่แบบว่าค่อนข้างหวาดเจียว เรื่องของเลือดนิดนึงนี่ไงล่ะ ลูกซองนี่ บอกเลยว่าไม่ธรรมดาเอ้ยอะไรกันอะ ลุย อย่าเข้ามา นี่ลูกซองนี่ดิใส่กระสุนเลยบรรจุ เรียบร้อย ไปเร็ว พวกเราไป มีปืนพก อะไร ไปไหนฮะ ซ่าบอฮะซ่าบอ นี่ เอาสิเอาสิ โอ้โห มียาอ่ะมีปืน มีปืนโอเคเอาไปเลยเพื่อน โอเค ปืนกลดีกว่า ใช้เป็นปืนกลแบบยิงแบบ automatic ดีกว่า เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยไปเลย เฮ้ยอะไรอะโอ้โห มา ยิงยิง นี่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 อย่าซ่าอย่าซ่ากับพี่ มาเลยมาเลย เอาเฮ้ยโดนเพื่อนขอโทษโอ้โหเราก็ไม่หลบเพื่อนมาเนี่ยอย่างนี้ เฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อยโอเค อย่าเข้ามา เฮ้ยชาร์กี้หลบทันเบี่ยงทันมาเนี่ย หยุด อย่าขยับ บอกเลยสู้ไม่ถอยมา บอกแล้วโหมดนี้เราจะสู้ไปด้วยกันไปเลยพวกเรา อาจ๋าอาจ๋าอาจ๋ามา ไปเร็ว ยิงแหลกครับบอกเลย เฮ้ยอะไรอะเสียง ไม่น่าปลอดภัยนี่นี่ มาเลย ไป รู้สึกจะไม่มีอะไรแล้ว ประตูนี้ปิดตายอยู่ เอาละครับตอนนี้ปิดตายครับ ทางไหนวะ เราต้องเข้าทางไหนวะเราก็ลืมแล้ว โอ้โหไม่ได้เข้ามานาน อันนี้ ไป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 ข้างบนเลยก็ได้ไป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  เฮ้ย มาเลย มา เฮ้ย แทงแทงระวัง โอ้ยโอ้ย โอ้โหมันดีมาก เรียบร้อย ดีมาก โอเค ระวังทุกคนระวังทุกคนระวัง ไปเร็ว เฮ้ย โอ้โหโอ้โห ไป เรียบร้อยนี่ ได้ sniper นี่ เรียบร้อยไป เปิดประตูละมาอยู่ทางไหน มีอาวุธอะไรดีๆบ้างเนี่ยมานี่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  เรียบร้อยเจาะกากอันนี้จะโหดนิดนึงนะผมบอกเลยเด็กเล็กๆห้ามดูครับผม มันหวาดเจียวมานี่เปิดประตูก่อน ซ้ายขวาไม่มีเคลียร์ ทางขวาล่ะไม่มีโอเคเคลียร์เปิดประตู เฮ้ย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 เปิดยา มา โอเคไป เปิดประตูลุย มาแล้วลุย โอ้ยโดนช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยยิงหน่อยโอ้โหมัน โอ้ย โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยโอ้ย โอ้ย กระสุนเหลือน้อยแล้ว โอ้ย เร็วช่วยด้วยโอ้ย มาดิ เหลือกระสุนไม่เยอะแล้วตอนนี้ หมู มาดิ ไปเร็วพวกเรา เร็ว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 อยู่ตรงนี้ไม่ปลอดภัย อะไรเนี่ย อ๋อโอเคปิด กระสุนเหลือน้อยแล้วครับตอนนี้ เรียบร้อย ไปเร็วพวกเรา เร็ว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 ให้ไวให้ไวให้ไว มา โผล่มาโผล่มาแม่ เฮ้ยthank you โอ้โหยิงก็ไม่ได้เรื่องเลย ไปเลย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  โอ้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  เออ เออ มา มา โอ้ยเฮ้ยเอ้ยเออ โอ้โหโอ้โหมันเยอะมันเยอะเยอะจนจะไม่ไหวแล้วโอ้โหอย่าเข้ามาอย่าเข้ามา โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย โอ้โหโอ้โหโอ้โหมากระทืบโอ้โหตืบช่วยด้วย ช่วยด้วย โอ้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 เร็วเร็ว เออ อ่ะ ไม่ไหวแล้ว อ่ะ ไม่ทิ้งไม่ทิ้ง มาเลย โอ้ยตายตายช่วยด้วย สิ้นชื่อกบฏนี้แหละงานนี้มา โอ้โหมากระทืบตายเรียบร้อยครับ โอ้โห คือ โอเค เอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับถือว่า ลอง อย่างเชิงดูก่อนว่าเป็นยังไงโอเคเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนเป็น ปืนนี้รู้สึกจะไม่ได้ผลต้อง AK โอเคขอยาแป๊บ โอเคไป อันนี้แหละหมูเลยแหละมา มาเลย ตัวไหนซิยานเขาซิตัวไหนซิก้าเข้ามาก็เข้ามาเลย เฮ้อ มา ทุกคนระวังตัว เรียบร้อยเมื่อกี้ต้องขออภัยครับ มันผิดพลาดทางเทคนิคเพราะว่าเนื่องจากเล่นใช้อาวุธที่แบบว่าค่อนข้างไม่ค่อยสมบุกสมบันเท่าไหร่ก็เลย ส่งผลทำให้ต้องบาดเจ็บกันเล็กน้อยครับผมโอ้โห อะไรเรา มา มาเลยมาปืนพกมาพกคู่นี่แหละ ไหน ไปมันอยู่ไหน มาเลย มาเลย เฮ้ย ไป รอมันไปรอมันไปทางนู้น ไปเร็ว รอไปทางนู้น เร็ว รอไปละรอไปละพวกเราไป เร็ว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 เข้า มา มันไปทางนู้นละไปเร็ว บอกเลย โอ้โหเสียงไม่น่าปลอดภัย เสียงบ่น่าปลอดภัย โอ้โห โอ้โห ยิงอะทำอะไรกันเฮ้ย ไปเร็ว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  มาทุกคนพร้อมไหม มาเลย บอกเลยกระสุนพอดีแล้วมา ทุกคนพร้อมไหม พร้อมนะไป โอ้โหปาถึงก็ โอ้โหพี่ใจเย็นพี่ใจเย็นโอ้โหพี่เดี๋ยวก่อน มา ใครขวางยิงได้ใครขวางยิงด้วย AK อ่ะบอกเลยมา เลอะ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 อ๋อ มา บอกเลยเลอะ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  มา รู้จักไหมรู้จักไหม AK47 เนี่ยรู้จักไหมฮะซอมบี้มานี่ไอซอมบี้ มา มา ไปเลยฆ่ามัน โหดหน่อยงานนี้ โอ้ยโอ้โหช่วยด้วยช่วยด้วยเสียท่า โอเค โอ้ย มา มีอะไรบ้างเนี่ยโอเค ไปปิดประตูแป๊บ เอาละ รอด้วยระเบิดละตอนนี้มา ไป ขอเอาระเบิดไอ้นี้แป๊บหนึ่ง มา โอ้โห เรียบร้อยโอ้โหปืนนี้ดีปืนกลเป็นปืนกลแบบ คล้ายๆ MP5 ครับผมมาเฮ้ยเดี๋ยว อะไร แกะ มา ทุกคนระวังทุกคนระวังทุกคนระวัง เรียบร้อย เรียบร้อย มา โอ้โหมันเยอะเว้ย มา มาเลย จึ๊บเรียบร้อยครับมาพร้อมลุย ยังไง ทุกคนตามมา เราต้อง ไปที่จุดหมายแล้วมา <coughs> โอ้ขออภัยครับเสียงจะนั่นนิดนึงมานี่เลย มานี่เลยมามอบซะดีๆเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหเล่นของหนักเร็วเข้าไป เร็วดิ รออะไรเร็วเร็ว โอ้โห ฮ่ายเกือบตายแล้ว โอ้โหอีกนิดเดียวคุณผู้ชม คือถ้าพลาดเนี่ย โอ้โหถ้าพลาดนี่คือแบบ แพ้เลยอะครับคุณผู้ชม โอ้ย โอ้ยใจหายใจคว่ำเบิร์ดพี่น้อง
35 ขึ้นไปนะ ถึงจะ เป็นรุ่นพี่ไม่ใช่ว่าจะ พูดจะทำอะไร
เอาละบรรจุ มา บรรจุบรรจุมา โอเคขออนุญาต รักษาตัวเองแป๊บ ได้เวลาลุยลุยมาเปิดประตูเปิดประตู ซ้ายไม่มี นี่ก่อนเลย สองก่อนเลยหนึ่ง บอกแล้วไม่มีมีดโหมดนี้เราจะไม่มีมีดแล้วครับโหมดนี้เราเป็นอาวุธปืนอย่างเดียวครับผม มา เลยอยู่ไหนละ โอ้โห เอาละทุกคนพร้อมไหม ไป ทุกคนพร้อมไหม ภารกิจของเรานะครับตอนนี้เราจะต้องไปที่ถังน้ำมัน8ถัง และเอาไปเติมในรถคันนั้นนะครับผมเพื่อที่เราจะทำการหนีจากห้างแห่งนี้นะครับ มองดูง่ายๆแต่อาจจะไม่ง่ายอย่างที่คิดนะครับผม เอาละครับ เฮ้ยยิงทำไมเนี่ย เฮ้ยใครใช้ยิงโอ้โหยิงทำไมเนี่ยตกใจไปเร็ว ไปเร็ว ไป เอาละ มีอาวุธเศษงานนี้ เอาละครับอาวุธครบมือครับผมมา ไปเร็ว ทุกคนอย่าใช้ปืน ทุกคนคุ้มกันด้วย ฉันจะใช้แค่ ถังน้ำมันในการตีมา อุ้ยช่วยยิงหน่อย โอ้โห อ๋อ ช่วยด้วยช่วยด้วย สอง ตอนนี้เราต้องระวังไม่ให้มีสารพิษหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับผม เราจะเก็บไว้ฉุกเฉินเนี่ยแหละครับเพื่อล่อให้ซอมบี้มา เอาละเสียงการโจมตีมาแล้ว เสียงการโจมตีมาแล้วไป3โอเค หาอาวุธก่อนหาอาวุธก่อนตอนนี้ เราเอาไม่อยู่แน่เร็ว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  mission เรามาแล้วเอาแล้วสวยแล้ว เฮ้ยทางไหนทางไหนอะทางไหนอะซ้ายขวาซ้ายขวาเร็ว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  โอ้โหโอ้โห เอาแล้วไงงานช้างแล้วไงขึ้นผิดทาง โอ้โหโอ้โห เดี๋ยว เรียกระเบิดมาก่อนตอนนี้ มา เฮ้ย ไป มา เฮ้ยไป มา โอเคชะแลงเป็นอาวุธก่อนตอนนี้ เรียบร้อย ไปเร็ว มา เรามี3ถังละไปเร็ว เอาละชะแลงเป็นอาวุธครับตอนนี้ ใช้ชะแลงก่อนครับขัดตาไปก่อน <coughs> แก้ขัดไปก่อนครับตอนนี้ เงาละครับซอมบี้มาแล้ว เร็วเข้าโอ้โหเสียงดนตรีตื่นเต้นมาแล้ว ยังไง ซอมบี้มาแล้วยังไงตีไงล่ะ อย่าเข้ามา อย่าเข้ามา เร็ว เร็วเข้า ไปแล้วไปแล้ว มา ใช้แฉลงเป็นอาวุธก่อนตอนนี้โอ้โหเกือบตายแล้วคุณผู้ชม ตอนนี้มีอยู่5ขาดอีก3มา คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วยย้ำ ไป6โอเค ขาดอีก2ถังขาดอีก2ถัง เลอะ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  ทุกคนคุ้มกันด้วย มา โอ้โหโอ้โหไอ้ยักษ์ไอ้ยักษ์มาไอ้ยักษ์มาเดี๋ยว เอาแล้วตอนนี้ มาโอ้ย ทุกคนถอย ไป2เฮ้ย ไป มา ไปแล้วเรียกไปแล้วมา4ยิงคุ้มกันด้วย โอ้โห มา5โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยเร็วยิงคุ้มกัน โอ้โห มานี่ ไปเติม7อีกถังเดียวจะเป็นไทยแล้วคุณผู้ชมจะเป็นไทยแล้วมา ก่อนจะเป็นไทย มา กดหมดแม็กมาเลย มา ไปเลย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 โอเค โอเคครับก็เรียบร้อยครับคุณผู้ชมโอ้โหในที่สุด ก็ฝ่าโอ้โห ภาพสวยครับผมชนซอมบี้กระจายครับ แม่ ก็ ทุกคนเป็นไงบ้างครับผม โอเคผู้รอดชีวิตช่วยออกมาได้แล้วโอเคตอนนี้ เงาแล้วครับตอนนี้ มายังไงเอ้ย โอ้โห ก็สนุกกันไหมครับสำหรับ Left 4 Dead ก็เดี๋ยววันนี้จะไลฟ์แบบว่าทีละนิดละหน่อย ละกัน พอดีเมื่อวานไม่ได้ไลฟ์ครับเพราะว่าเนื่องจากคือ เพลียด้วยแล้วก็เหมือนกับเรียกว่าอะไรอะเพิ่งเสร็จเพิ่งเลิกงานด้วยก็เลยไม่สามารถที่จะมาไลฟ์สดตอนค่ำๆได้ บวกเพลียด้วยที่บอกแล้วก็มีสอนตอนเช้าด้วยก็เลยไม่ได้มาไลฟ์เนาะ ก็ต้องขอโทษกันจริงๆนะครับก็ ถ้าอยากจะให้ไลฟ์